วันนี้มาร์คเอารถที่เรียกได้ว่ามาร์คขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยคือกระบะ 4 ประตูของ อีซูซุ นะครับเรียกได้ว่ามาร์คอยากจะเป็นเจ้าพ่อ อีซูซุ เลยนะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ได้ 4 ประตูได้ยกสูงนะครับได้เครื่อง 3,000 ได้ตัวท็อปด้วยนะครับปี 2018 นะครับตัวนี้ราคาจากมือหนึ่งอยู่ประมาณสัก 1 ล้านได้นะครับวันนี้เหลือแค่เพียง 629,000 บาทครับมาดูของเลยไม่ต้องพูดนะครับข้างหน้ามีครบทุกอย่างอะไรที่รถกระบะจะมีได้มีหมดเพราะว่าคือตัวท็อปครับชุดแต่งทุกอย่างมีครบนะครับแม็กได้อลลอยนะครับล้อขนาดใหญ่มาจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับแม็กโรงงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบ keyless นะครับตัวจับเป็นโครเมียมนะครับหรือว่าไฟเลี้ยวที่หูกระจก ด้านในตกแต่งไปด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอมีแอร์ดิจิตอลมาให้นะครับ มีให้ครบทุกอย่าง รวมถึงระบบช่วยขับ cruise control ก็มีมาให้ครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับทั้งตัวยกสูงทั้ง 4 ประตู ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เครื่อง 3,000 บอกเลยว่าตัวนี้ตัวท็อปด้วยนะครับ และที่สำคัญเป็นแบรนด์อีซูซุแบบนี้มือหนึ่งออกมาน้อยมากๆครับ ที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนครับ วันนี้มาร์คเอารถที่เรียกได้ว่ามาร์คขาย